เมืองหลวงของกาตาร์คือเมืองใด โดฮา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บินได้จริงมีชนิดใด ค้างคาว วิตามินใดที่ร่างกายสร้างได้จากแสงแดด วิตามินดี หัวหน้าวง บี ที เอส ใช้นามแฝงว่าอะไร อาร์ เอ็ม ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมีฉายาว่าอะไร ชบาแก้ว ธาตุที่มีมวลเบาที่สุดคืออะไร ไฮโดรเจน กระดูกที่ยาวที่สุดในร่างกายมนุษย์คือ กระดูกต้นขา แอปวิดีโอสั้นที่โด่งดังระดับโลกคือ TikTok เกาะสมุยอยู่ในจังหวัดใด สุราษฎร์ธานี สัตว์บกที่วิ่งเร็วที่สุดคือ เสือชีตา ผู้กำกับภาพยนตร์ออปเพนไฮเมอร์คือใคร โนแลน ค่าความดันโลหิตปกติประมาณเท่าไหร่ หนึ่งสองศูนย์ แปดสิบ ผู้สร้างเกม Minecraft มีฉายาว่าอะไร นอหนูออ่างตอเต่าชอช้างทันทคาต ศาสนาที่มีผู้นับถือมากที่สุดในไทยคือ พุทธ ระบบปฏิบัติการมือถือของ Google คือ Android มัสคอตหลักของโปเกมอนคือ พิคาชู อวัยวะใดทำหน้าที่กรองเลือด ไต สกุลเงินของอินโดนีเซียคือ รูเปีย ผู้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์คือ รัชกาลที่หนึ่ง สัตว์ทะเลมีพิษที่เรียกว่า กล่อง คือ แมงกะพรุนกล่อง แบรนด์ไทยที่โดดเด่นเรื่องผ้าไหมคือ จิมทอมสัน ปุ่มรางวัล YouTube สำหรับ หนึ่งแสน ผู้ติดตามคือ ปุ่มเงิน ผู้แต่งการ์ตูนวันพีซคือ โอดะ ภูเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกาคือ คิลิมันจาโร ศิลปินสตรีทอาร์ตนามแฝงชาวอังกฤษคือ แบงค์ซี ฮอร์โมนจากตับอ่อนที่ลดน้ำตาลในเลือดคือ อินซูลิน แพลตฟอร์มถ่ายทอดสดเกมยอดนิยมคือ Twitch สัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องสัญลักษณ์ออสเตรเลียคือ จิงโจ้ เอลนิโยส่งผลเด่นต่อสิ่งใดทั่วโลก อุณหภูมิ บริการสตรีมมิ่งเพลงสัญชาติสวีเดนคือ Spotify ส่วนของสมองที่ควบคุมการทรงตัวคือ สมองน้อย ผู้แต่งนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์คือ โรลลิง ภูเขาที่สูงที่สุดของไทยคือ ดอยอินทนนท์ เกม MOBA บนมือถือที่ฮิตในไทยคือ อาร์ โอ วี เมืองหลวงของเคนยาคือ ไนโรบี แนวปฏิบัติดูแลใจที่ฮิตบนโซเชียลคือ มินฟูเนส รางวัลภาพยนตร์ไทยที่ใหญ่คือ สุพรรณหงส์ เดือนถือศีลอดของชาวมุสลิมคือ รอมฎอน สัตว์เลี้ยงที่มักแพ้แลคโตสคือ แมว โมเดลภาษาใหญ่ย่อว่าอะไร แอล แอล เอ็ม เลือกแบบทดสอบถัดไปของคุณโดยคลิกที่วิดีโอใดวิดีโอหนึ่ง